นาบาดเดียววันนี้ฟังโตปอโตเกี่ยวตาเข้ามากินปันคำเกี่ยวตานินและเหมือนไข่ปีเนดีกะกินเจียนไก่ตุ่มกูมือและกับพี่เกอพองเดี๋ยวปันคำปีจะมาเข้าซองบองตามตองยอดกุยอย่าเมื่อใจตาหลาตกจอยอีดูอายเก็บหอมนักให้ซ้อมปันผ้ากันงาอันเตโจโป นาบาดเดียววันนี้นางจะให้เก็บหออายปันน้อยและใส่เอิบคำแดงปีเนดีกะแค่เงินกินตังแกงและเสียนนอเงินและนอคำตั้งเขา เจ้าปีเจงกนเบยยาตัวปอเตยเสยจางงางอนและลองตุงปีเกิดห้องจัดนี้สั่งมาลุงตากุลปฏิตามุนไว้ศพแดงแก้มคองนางสักขยองแยงขึ้นเฮินปีเมื่อต้องอายกอมเม อย่าเมื่อปีสุเลโนเนกันมายามใดเฮนอลงยองปีเอ้ยน้องสักไข่งุ้มงำเข่าเหมือนพี่งุ้มเขตปีก็ดักติดไว้ในผ่าและเหมือนบุญโจปา กันว่าเมโตปีปันแน่นอนไปกว่าเจนดาเสียงก็เกิดนอนไปใส่ก็เอาแก้วปีเจอมอนลักจอมกลางเสียนใดสองหูปีและดีบางนักซ้ำบางคอไอ นางก็เอาหน้าเหมาะหน้าปีไว้เหมือนมงฟ้าฟีตีในยอมแหละปีนางก็ปันแหงใจรูปซ้ำตีในหุ่งลงลำปีก้อยหาที่โสดไปเองหือมันซักกันไว้เปงเปงมันเจงดีเต นาบาดเดียววันนี้เสวาลงใจน้องอย่าดีนอนแหบใบเพียวเจียงก็โกเปิ้นเคิดหันเฮาก่อยปอกไปเฮินไผเฮินมันอย่าไปเมื่อบอกปันเปิ้นหูก่อนกูบุงโกยโค ปาเดียวเฮาก็โจเอากันเข่ามุนก่อนแลมาอยู่ปินกูอายปันน้อยก็จะขับลงยองเดี๋ยวปีเลดูปินแกงเละวองทางเขานางจะใส่ เดี๋ยวปีหากไก่ว่าแล้วอย่าไปลักคอคุ้มอย่ากะปันคำปีเลงามอุ้มลุ่มนี่ปอตีเมินมากลุ่มเปิ้นดินนางเสียได้ได้กอดกินอย่าเมื่ออยู่ไกลเม อย่าเมื่อน้องเลมาครับแอบยอดเปเลปีก็มาว่าเจเจ ทางอันว่าข้าวแหงใจปิ้นใหม่ปีว่าสายเสียงอินน้องเสียงจาดดูมอง นาบาดเดียววันนี้บาดเดียวเฮาต่างซองและมาครับแอบกันนี่การหนึ่งแล้วก็เบาหยาสองการมีปินสองสามการนี่หามีสองสามฐานนากาบานลูกนี่ตกแตกมีเจ เดี๋ยวเปิ้นก็มาแปลงตึงน้ำเปเน เดี๋ยวเฮินนั่งลงและปินตีปานการเลอบานนากาเปียงตีอันว่าเฮินใหญ่กว่างลังมุชินซอนปินตีบอนโฮมกเล่ใจขึ้นหอเฮินเลลังไม่อย่างว่าปินตีฟูงหมูเจ้าพี่น้องขึ้นเตียวไตไปมาปินตีเปิ้นมีแขกเละการนี่ขึ้นว่าสั่งกินตานและกูมือเดี๋ยวนี้นามาคืดเพอเจ้าพี่น้องโอนได้ปากจ้าให้เกินเออกันว่าน้องและตรงเบาตรงก็โตอายก็อีหักตักเบาตักอีดูปียุงยำบะเดียวเด็กก็เด็กไล่กำได้ไล่ตาหนาลีเดี๋ยวน้องมาพบใส่อายปีเจอก็จะขับปันคำก่อนกำมีเส้นใดก็เป็นเมื่อเตอขอเลยเมื่อครับอยู่ก่อกันแล้วคนหล่าแจ็คใส เดี๋ยวนี้ใส่ใจน้องมีกำนางก้อยไข่เงิน หน้าบาดเดียววันนี้นางอย่าดีเลินจับอายฟันน้อยปอจะเก่าลงยองเลือเบอร์ครับแอบเปินอันมีตึงกองและโบหานปีเนไหลออกคอปอลุนปฏิกรรมปากขุมโตไว้ไผ่เบาจางติงตังไอโบหานปีจัดในนี่เอาไข่หมื่นเมืองปอมเสียงอายเอ็นเกณฑ์คำหลักเหมือนเรามีกะอย่างปอมเสียงและครับตามกว้างและเมาของดีจูใด เตอนี้ปีมาต่างคิดไก่จอมหลาปางนี่ดีโตกาปินได้เกินเออวันเอาในหึงหึงได้นี่เจียงมาพร้อมโจปีก็โตเหล่าน้องยิงหลาเลเหมือนห่อโตเมติกางกาเซตานเยงกาน้องใส มาปบใส่ปอจางครับโตดีอันใส่วันวันในตานต้องเวียนแก้วตาเสียงอินหลาหันแล้วพอได้ผ่านตึงโต เสียงทางว่าปินโพไพแทบเติมปินปอไม้ นาบาดเดียววันนี้เดอเมื่อนั่งอยู่นี่แอบแก้วยังไทยปังนี่และคนหลาแจ๊ดแจ้งดูเกินเออวันนั่นที่ว่ากับยอดข้าวแดงและบานมุนก่อนและตกแดงอย่าเมื่อไปสู่ปีมายาแบ่งขอกำกอมเมื่อบอกน้องยิงหลาว่าตกแดงใจจ้องวันนี้ปินตีโมเลใส่ลองลองและเจียงโจกันฝนนางเบาอย่างเกยตอนเมินอีสักไกตัวปอหูแม่ลายเดี๋ยวตกตีกลางกุ้นลงเละลายขึ้นว่าอุ่นซาลากวางเลือมือมาฮอดบ้านพี่น้องโกนคอยปากจ้าหล่ามาแล้วหน่าลีลายตาว่าเดี๋ยวดึกเวลาและถูกเฮาว่าซ้ำลำจากนี่ไปแล้วโกนหล่าเจ็บแจงข้าวแดงน้องมีกำก็คอยขับใคร
ประกอบ เฮ้ยเฮ้ย มาซามีมีชมชื่อนี้ นั่งอยู่ก็โจซาเนี่ย มีชมเนอะ เออ ผู้ยังตานี่มีชมนี่มีชมนี่จะนั่งในศาลานี่
นาบาดเดียววันนี้นานี่ครับใจใหญ่เสแล้วอย่าไปจานนายแนงเสว่าน้องเบาตรงโกกะปันข้ามหมายเบาหักน้องเบาตักโกกะปีเบาขึ้นก็ขึ้นก็โกอายเบาย้ำตอนนี้น้องอย่าดีตรงไว้ปิ้นผู้หักเฮเกอเนอ
นั่ง ตอนนี้ ไอ้เจ้าสู้สภาพเนี่ย
น้องอย่าดีตักไว้ปิ้นผู้ยุงและย้ำเปิ้นมาสองหลักสองย้ำกันนาที
ตัวอะไรพอใจเบาได้หลวล้านก่อน
อันมาผีคุณต่างไว้เผาสองเบาหูและหกเขาตำกันไผตำไผและเตปืนเมื่อเก่าน้องตรงอายอย่าดีตรงตัดเตให้มานาตรงเตนามาบันตรงเตกลางโค้งกว่างละล่างเข่าสู่พามาเปงใจน้องตึกแก้วปีปันน้อยและไปเกิดกลางให้ปีไปใหญ่กลางหน้าพ่อแม่ปีเจป้ามาบ้านบ่ใจกาวันอันว่าน้องตรงอายบ่ใจเฮ็ดเมื่อนาไก่ตรงยักษ์น้องตักอายนางเม็ดเมื่อนาไก่ตักกา นาเบาเฮ็ดเมื่อนาคุณลงเจ้าปันนา อันมาตรงไผ
ตื่นสำราญตื่นสำราญ ออกมาแล้ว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 กูกูมานั่งไงกูกูมานั่งออกมาแล้ว สิกูมานั่งกันเลยดีกันนี่
หน้าบาดเดียววันนี้อันว่าไก่ตรงยักษ์และปินสักแสนสิงไก่ตักกาและปินสิงโยใด คุณตรงไฟและนักใดเต่าใด ไฟตรงคุณและปินสิงแสนใด อันว่าคุณตรงไฟว่าตกไฟเสง ไฟตรงคุณขึ้นว่าใดบูจาตุนดอกมุนละตั้งเตเก่าไผ่เปียงออกในมาอันว่าคุณไม่จ้าและพญาไม่เจ้าอันนี้ดูมุนละตั้งเตเก่าและเป็นสิ่งแสนได้เด้อปีเอ้ยวันเพื่อหนึ่งปีก็จะแลกใครนี่บอกนางเตอขอขับอยู่ก่อปีน้องเต้นหนีทางญาติอุ่นเกลตัวนี้มีกระเสียงโตเดียวของมีความหูวังใครอู่ปันน้อยยินอยากแก่ใจ
ตอกตอก
มันกลับว่าบ่ จะกระทงแล้วมา
ตายซ้ำเลยตายอย่างนั้นนั่งไปนั่งสลายตายอย่างนี้。